ขยับเป็นห้าร้อยค่ะ
นี่แหละคือพระมหากรุณาธิคุณถ้าไปประทานไว้ก็ลำบากเหมือนกันใช่ไหมมีทั้งหมดสิบกว่าคันอ่ะตอนนี้ก็ดึงมาตรงโน้นตรงนี้ช่วยจะมาช่วย
สองคันครับ
มาสองคันนะ
พอแล้วครับสองคันก็เลยพอ
พอก็ดีแล้วล่ะแต่พวกเราระวังนะจ๊ะเป็นห่วงนะ เออจะอยู่ใกล้ๆใส่ถุงมือให้ดีนะ อย่าเป็นอะไรเพราะว่าถ้าเจ้าที่เนี่ยมันลดลงไปคนเดียวสองคนงานก็หนักขึ้นไงใช่ไหมระมัดระวังมันมีบทเรียนมาแล้วนะจ๊ะ นะทุกคนนะจ๊ะ เป็นไงเจ็บไหมลูก นะ เนี่ยเสียภูเนี่ยเจ็บไหม เจ็บจมูกไหมลูก ไม่เจ็บหรอกเนาะ
เจ็บหน่อยๆเจ็บหน่อยๆค่ะท่าน
เจ็บเจ็บเจ็บแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะดีกว่าไปป่วยนะจ๊ะนะข้างบนด้วยนะจ๊ะ ที่ตรวจ
คุณหมอค่ะคุณหมอธมนวันค่ะ
คุณหมอธมนวันเหรอ
ค่ะเป็นหมออาชีวเวชศาสตร์ค่ะ
อ๋อจ้ะไม่ได้ยินนะมือขยับไม่ได้
ค่ะอันนู้นคุณหมอธนูค่ะเป็นหมออาชีวเวชศาสตร์ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณหมอธนูขอบคุณคุณหมอธมนวัน และคุณหมอหมอทั้งหลาย ทั้งที่ใช่หมอและไม่ใช่หมอ อาสาสมัครอสมพยาบาล และสาธารณสุขทุกคนนั่นคือ หนึ่งใน ทีมงาน เพื่อจะแก้ปัญหาโควิดเราคือครอบครัวเดียวกันครอบครัวชาวจังหวัดระยอง ครอบครัวคนไทยประเทศไทยทั้งหมดต้องช่วยกันใช่ไหม ไม่มีใครแก้ปัญหาได้แต่เพียงลำพัง และประชาชนทุกคนก็ร่วมมือรัฐบาลก็มีมาตรการ ถ้าแก้ปัญหาได้ก็จบแต่ถ้ามันจะแก้ไม่ได้คุณก็มันก็ไปอยู่ได้นั่นแหละ นะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะอย่าคิดว่ามัน มัน อะไรอ่ะมันแก้ง่าย มันแก้มันไม่ยากไม่ยากหรอกเพียงแต่มันแพร่ระบาดง่ายใช่ป่ะ เออ
ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเราค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะที่การเห็นหน้าแล้วก็ดีสบายใจขึ้นทุกคนจะยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นไม่ต้องไปกลัวกัน
ไม่กลัวค่ะ
แต่ระวัง ไม่ใช่กลัวแล้วประมาทไม่ใช่ไม่กลัวแล้วประมาทไม่ใช่ นะก็ขอให้สถานการณ์คลี่คลายให้ได้เร็วๆให้กำลังใจชาวระยองผมยืนยันว่าผมมีความเชื่อมั่น เจ้าที่ประชาชนในจังหวัดระยองและขอให้ทุกคนอย่ารังเกียจกันและกันรังเกียจกันไม่ได้วันนี้ และจังหวัดโน้นเกลียดจังหวัดนี้จังหวัดนี้โทษจังห เราคือครอบครัวเดียวกัน ใครเดือดร้อนคนไหนหมดร้อนเดือดร้อนเหมือนกันทั้งหมดเข้าใจนะนี่คือหลักของนายกนะ นะวันนี้ก็ทุกกระทรวงเช้าขับเคลื่อนไปในครมไปแล้วแล้ววันนี้ก็มีตัวแทนทั้งสาธารณสุขทั้งมหาดไทยมาดูแลนะจ๊ะ ขอบคุณในคนที่ไม่ได้มาด้วยขอบคุณในศูนย์คัดกรองอื่นๆด้วยนะ ก็คงต้องเตรียมการต่อไปนะจ๊ะเข้าใจไหม Thank you เป็นชุดที่อะไรเนี่ย ชุดคัดกรองเป็นชุดเฉพาะใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าเป็นหน้าที่ประชาสัมพันธ์ค่ะ
อะไร
ทำงานตั้งแต่วันแรก
ก็เดินเดินเดินแดดร้อนก็เลยใส่หมวกอันนี้ค่ะ
ดีดีดี
เป็นประชาสัมพันธ์ค่ะ
เออพลังหาเชือกอยู่ข้างล่างเลยเรื่อง โอ้ยเราเดินเปิดไปหมดเลย
อันนี้ชุดชุมชนค่ะชุดพยาบาล
โอ้โห
ใส่กระโปรงค่ะแต่ว่าแพทย์สนามเพื่อความสะดวกก็เปลี่ยนเป็นใส่กางเกงได้ค่ะ
แล้วก็โอ้
ค่ะ
โอเค
อันนี้เดินเยอะค่ะเดินเยอะเดินจากตรงนี้ถึงตรงนี้ค่ะใครมีปัญหาดูแลหมดค่ะ
เดินหอมเลยดูท่า แข็งแรงอยู่นะ
แข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงก็แข็งแรง
ค่ะสู้ค่ะปีใหม่ก็อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนค่ะ
เออ
เพราะว่าไม่มีวันหยุดค่ะ
เราไม่ได้ไปทำบุญไม่ได้ไปวัดนะครับนี่แหละกุศลทำให้คนคนเยอะๆเนี่ยเขาปลอดภัยนั่นคือกุศลของท่านนะวัดเดี๋ยวก็ไปทำมาดัก โอเคนะฝากแรงใจความห่วงใยจากทุกคนในรัฐบาลมาด้วยนะทุกรัฐมนตรีคอรมอและจ้าเดี๋ยวจะดูโรงพยาบาลขอให้ปลอดภัยทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณมากขอบคุณเจ้าที่ตำรวจทหาร อบตอบตท้องถิ่นอสม ตำรวจก็ระวังนะจับป่วยด้วย ใกล้ชิดประชาชน
ไม่สนับสนุน การทำผิดกฎหมายทุกอย่าง แผ่นดินนี้ต้อง ต้องไม่ใช่แบบนี้ ไม่งั้นผมจะอยู่มาทำไมล่ะวันนี้ ความเลวร้ายมันมีหลายอย่างมากมายช่วยกันสิครับให้ข้อมูลกันสิครับ นะผมไม่ปกป้องใครทั้งสิ้นผมไม่เคยปกป้องใครนะ ก็เห็นว่าดำเนินคดีพวกนี้ก็มีเยอะแยะทุจริตโน่นทุจริตนี่ไปดูตรงนั้นด้วยสิ ไม่ใช่ผมไม่ทำอะไรเลยเมื่อไหร่ มีอะไรอีก มีอะไรไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ตัดเสียงดัง ขอบคุณทุกคน
ถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนายกโมโหอยู่ครับ ถามท่านหน่อยเดี๋ยวนายกโมโหครับผม
ที่ไหน ก็เนี่ยอย่างนี้เขาบอกโมโห ถ้าโมโหแบบนี้นะ โมโหผมไม่ลายเขียนกัน หลายคนก็อยากให้โมโหกัน
ถามยั่วแพ้เกม
มันอยู่ไหนวะเนี่ย